<coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว All Star ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาจบกับมีฮอกอีกแล้ว เห็นหลายคนบอกว่าพี่มันไม่ยุติธรรมที่จะให้มีฮอกเป็นอันดับหนึ่งของตัวตีแอร์เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดสินกับตัวละครที่ตึงกว่านี้ เนอไอ้นี่มันไม่ตึงอีกอะ มันติดต่อเบบี้ไปแล้วนะเฮ้ย และเบบี้ก็ตบจีเลนไปแล้ว แต่ถ้าว่าหลายคนไม่ยอม หลายคนบอกว่าพี่ จีเลนมัน damage ตั้ง3 ล้าน จะไปยอมได้ยังไง รอบนี้เลยมีฮอกต้องจัดให้เลยมาตบจีเลนโชว์ซะเลยอะ แน่นอนว่าอาจจะชนะนิ่มๆก็ได้อะนะ หรืออาจจะมีอะไรพลิกผันก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้เลย แต่เมื่อกี้จีเลนไม่อยู่บนไหล่แต่ถ้าว่ามันอยู่ไหน แล้วผมก็ได้เห็นหน้าจีเลนได้อย่างชัดเจนและแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น มันก็ออกมาแล้วนะพี่หัวโล้นเฮ้ยน่าตบ น่าตบเกรียนจริงๆเลย น่าจะใส่แบบเพี้ยๆนะ มาแล้วครับกระบอกหัวโล้นเนี่ย แข็งแกร่งทุกเรื่องเลยนะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว้าว
2 hours later.
ชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ผมไม่มี Robux อะไรกันเนี่ย เติมอย่างนี้ก็แทงกันเหรอไม่นะไม่ อย่างนี้มันทรงสักหมัดแล้วรับไม่ได้ แพงเกินเอ้ย แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ ละอะยังไม่เข้าดีกว่าขอโทษครับผมแล้วมึงมีโฆษณาไว้ทำไม แล้วก็ตัดข้ามมาใน wave ที่ปั๊มตังได้เรียบร้อยหมดแล้ว และการพ่นเผาไหม้ศัตรูเป็นสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านรีดิวจินจากะ เจียมั่วไปเรื่อยเลยแต่ <laughs> ในการแจกตะกั่วอย่างต่อเนื่องและเข้าเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย และการเผาไหม้สรรพสิ่ง แล้วไปพูดวนไปวนมาอย่างเงี้ยแหละโอ้โหบอกคำนี้ว่าร้อนแรงแต่ไม่ไหม้ บอกคำนี้ว่าไหม้แต่ไม่ไหม้แล้วก็โดดขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ซอยครับผม ปรูตรูจูจูจูเลยซอยวะตู้โฮม เป็นการโดดหนึ่งตัวปรมาณูอย่างโคตรเท่ด้วย damage อันแสนรุนแรงตอนแรกผมคิดว่ามันยังไม่บินเว้ยแต่ตอนนี้มันบินไปแล้ว ตุ้ม โดย animation skill ที่โคตรอลังการ งานสร้างสุดๆ บอกคำเดียวว่า โคตรเท่เลยครับพี่ เอาละครับ ตัวที่สองกำลังบินขึ้นฟากฟ้านภาลัย ตัวแรกกับตัวที่สองว่ะ มันบินไปแล้ว แล้วก็โดดลงมาตุ้ม suplex บอกเลยว่า suplex เม็ดกระจายกันเลยทีเดียวไม่ใช่พริกกระจายนะครับ บิงก็สุดท้าย อย่างโคตรหล่อเท่และมีสไตล์ ดู damage ให้เต็มตาซะ และนี่ก็คือ damage ที่พี่โล้นทำได้ 135.2 วิการโจมตี 12 ระยะ 100 บอกคำนี้ว่าวิการโจมตีนี่คือเป็นโคตรช้าและโคตรนานมากๆ แต่คู่นี้ กับเบบี้โคตรตึง คือแม่งเทียบกันแทบจะไม่ได้เลยนะครับ คือ สูสีอะ แต่แล้วมาดูมิฮอคที่ตบเบบี้ไปแล้ว แต่จะจบจิเรนได้ยัง ขี้หรือเปล่า เรามาดูกันนะครับ ดูฮะ ในการกระโดดฟันกลางอากาศอย่างโหดร้าย และอาโจโจยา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 อายา ยังไม่ได้ฟันเลยเชี่ยเสียงไปก่อนแล้ว ชิง อย่างโคตรเท่ บอกเขาเลยว่านักดาบอันดับหนึ่งตัวนี้ จะไม่ยอมแน่นอน นะครับปาดโคตรไกลวง LE นะครับ นี่เป็น LE นะเว้ย LE ทรงกรวยนี่คือแบบกว้างมากนะฮะ ตุ้ม โอ้โห บอกคำที่ว่าจะเอาอะไรไปสู้ฟาสจิเรนโดย damage 2,279,837.7 มีการโจมตี 5 และระยะ 150 ไอ้เชี่ย คือมันไกลมาก ไก่ขี้อะไร
2 hours later.
ผมกลัวมันไม่ตึงเลยตัดข้าม wave มาที่ wave ที่โคตรจะตึงที่ wave ที่ 58 ตอนนี้ผมยังปั๊ม <laughs> ตาเหยียบยังไม่ตันเลยอ่ะเหลือตั้ง2ตัวเนี่ยคือตอนนี้ผมปั๊มไม่สามารถตันได้ เพราะว่า ตัวไม่มีตังค์ตัวไม่พอนะเครื่องกูแหลกมากเลย ตอนนี้เครื่องผมกำลังจะค้าง แล้วก็แหลกมากๆ ตอนนี้ตัวน่าจะเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมยังไม่ตันนะฮะ เพราะว่ามันเบิ่มมากจริงๆ ใน wave ที่ 59 แล้ว บอกเขาได้ว่าโคตรเบิ่มและเอฟเฟกต์ skill ของมันนั้น ทำให้เครื่องผมค้างและ lag ได้เลย โอ้โห เบิ่มเจี๊ยเลยตัวเนี้ย เหลือ2ตัวแล้วที่ผมยังไม่ตัน และแน่นอนถ้าผมตัน2ตัวนี้แล้วก็ จะจบข่าวแน่นอนนะ <laughs> ใน wave ที่ 60 แล้ว แบบโคตรตึงมากๆ จนปาดหน้ากระเบื้องไปความเร็วแสง เพียง 5 วินาที บอกคำเดียวว่าความเร็วการโจมตีที่แบบจะเบียดเป็นล้านเนี่ยมันเร็วเกินไปเร็วมากเร็วที่เชื่อเลยโอ้ยโอ้ยแหลกตอนนี้ผมได้แหลกมาก เดี๋ยวก็ดูสิครับระยะ 150ของนั้นสิ คือแม่พระเจ้าชัดๆ คือมันไกลเกินไป เรามาดูครับว่าตัวละครที่ตีแอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดนั้น จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากตาเหี่ยวมิฮอกจริงหรือ และนี่ก็คือ เฮ้ย ในการกระโดด suplex เข้าไปที่เบ้าหน้าศัตรูอย่างต่อเนื่อง และรุนแรง สุดๆ บึ้มอย่างได้ต่อเนื่องแล้วบึ้มได้พลังโจมตีที่3 ล้านแล้วก็แบบโอ้โหแสบตาเชี่ยๆเลย ตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ คือมาอัพฝั่งนี้ให้มันตันเว้ยเพราะว่าฝั่งนี้ตันเนี่ยเราก็จะชนะอย่างนิ่มๆเลยและแน่นอนว่าผมจะชนะแน่ๆ แน่นอน ชนะบอกว่าน่าจะแน่นอนแหละเบบีก็ตบมันแล้ว ตบมาแบบนิ่มๆเลยแต่เบบีตบกับจิเลนเนี่ยอาจจะสูสีกันหน่อย แต่ ตาเหี่ยวกับจิเลนนี้ อาจจะสูสีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า จะเบิ่มแค่ไหนกันเลยทีเดียว
เงินในการปา skill นี่ก็เบิ่มเจี๊ยๆแล้ว
แต่ที่ wave ที่63ผ่านไปไวเหมือนโกเป็ด
โอ้ผ่านไปไกลเหลือเกิน
ตอนนี้ผมยังขาดเงินอีก1 ล้าน ในการอัพที่มันจะตันน่ะ
ฝั่งนู้นอัพตันหมดแล้วแหละไม่ต้องไปถามหรอกนะแต่ที่ไปส่องเมื่อกี้มันอัพตันหมดแล้วนะครับมันอัพถูกกว่าเราหลายเท่านะครับแต่เราเนี่ย อัพพอๆกับเบบีกันเลยทีเดียว
อัพพอๆกับเบบี
แต่ยังไงก็ถูกกว่านะครับฝั่งนู้น
แน่นอนว่าตัวสุดท้ายที่ผมกำลังจะอัปเกรดตอนนี้ และแน่นอนว่าตาเหี่ยวตี damage 4 ล้านเพราะอะไรนั่นเหรอ เพราะว่าจิเลน skill 1ครั้ง เท่ากับ ตาเหี่ยว skill ถึง2ครั้งกันเลยทีเดียวยังไงล่ะ และแน่นอนว่า damage เฉลี่ย DPS ของเขา ก็จะอยู่ที่4 ล้าน 2บอกคำเดียวว่า
ตึงสัสๆนะครับ
ผมต้องร้องเสียงหลงและเสียงหลงเป็นไก่ตาเป็ดเพราะว่ามันตึงเกินไป
เดี๋ยวเมื่อไหร่กูจะอัพตันสักทีเนี่ยอ้าว650,000เอาพระเจ้า
ยังมีหนึ่งเบื้องหลังอีก1 ล้าน บอกคำเดียวว่าโอ้พระเจ้าแต่ผมไม่ขนตังไปทั้งหมู่บ้านแล้วก็ บอกคำเดียวว่า
wave ที่65ก็ยังไม่ตันนะบอกคำเดียวยังไม่ตันแน่ๆโอ้ย
ผมได้ยืนอัพ ตาเหี่ยวจนตูด
เปื่อยจะหลังเกมอยู่แล้ว ยังไม่ จบกันอีกวะเนี่ย
แต่นี่ เหลือ650,000ของผม และอีกเป็นล้านเลยพี่ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็นะ และแน่นอนว่าตรงนี้แทบจะหลุดตรงกลางมาแล้วอย่างนั้นเหรอผมก็เลยทำการที่จะปิด Animation Effect หรือ Animation Skill ออกไป แต่แน่นอนว่าให้เห็นตัวเอฟเฟกต์อย่างต่อเนื่อง และหล่อเท่อย่างนั้นเหรอแน่นอนว่าผมได้เห็นตัวละครของฝั่งจิเลนนั้น หลุดมาเกือบกลางแบบแล้ว ใน wave ที่ 66
มึงจะล่อไป70 wave เลยไงปะของตัวเนี้ยมึงเตียนให้ตายกันไปข้างเลยล่ะฮะกูถามจริง
ตอนนี้ตาเหยี่ยวมิฮอคนั้น ในการซอย skill ที่ปลายดาบของเขา บอกคำเดียวว่า
โคตรรุนแรงและโคตรไกลมากนี่ถึงล้านหนึ่ง รอเงินล้านหนึ่งเฮ้ยยังอัพไม่ตันแทบจะไม่หลุดเลยนะเว้ยจิเลน ยังอัพไม่ตันเลยนะ
ตอนนี้จิเลนอาจจะร้องขอชีวิตและบอกว่า
ทำไมตาเหี่ยวมัน OP เกินไปแล้ววะเนี่ยมึง nerf หน่อยก็ได้นะ OP เกินก็เลยโอ้โหดูดิ
แทบจะหลุดช่องแคบมาด้านหลังแล้ว แต่ตาเหี่ยวมีฮอก
ด้านหน้ายังแทบจะไม่หลุดเลยเนี่ยอัพตัวนี้ตันแทบจะไม่หลุดเลยมั้งเนี่ยแทบถามจริงเหอะ
เฮ้ยพระหว่างของจีเลนนั้น จะหลุดมาพังบ้านแล้วอย่างนั้นเหรอ
บ้าน่ะ
ฝั่งมีฮอกนี้แทบจะไม่หลุดเลยแม้แต่
น้อยเดียว อะอะไรนะ
บอกเขาด้วยว่า
หนานี้กระเทียมเจียวกันเลยทีเดียว
เมื่อผมอัพตันแล้ว บอกเขาด้วยว่ามีฮอกอาจจะช่วยทางฝั่งของจีเลนนิดหนึ่ง
มันสุดระยะเลยนะ บ้านะ
แต่แล้วทางฝั่งของจีเลนก็แพ้อย่างราบขี้และราบเป็ด แบบ
ไม่สูสีอย่างนั้นเหรอก็เกือบจะสูสีหรือเปล่าวะหรือว่าสูสีวะถ้ามันเข้าทั้งคู่คือสูสีมากนะครับแต่นี่มันไม่เข้าไงแต่ฝั่งผมใกล้กว่าซะด้วย
บอกคำนี้ว่า ขาดลอย
ขาดลอยเชี่ยๆเลย
What the fuck?